บอกว่าสแตนงานนี้นี่สวยจังเลยนะคุณค่าที่คุณคู่ควร
ติดตามกันไม่ติดตามควี
แล้วสิ่งที่พี่ชินตอบกลับมานะคะทุกคนก็คือ
น
ก็พี่ชินนะคะก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้กิยูเลย ซึ่งพี่ชินอะคอสกิยูหล่อบ้างคอสซาบิโตะก็หล่อ
พี่ชีเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ
เจ้าหนู
จียูไม่ยิ้ม
ก็หลังจากนั้นนะคะโชแชงก็เลยเริ่มแผนการจริงจังของพวกเรานั่นก็คือการทักไปบอกว่า
กินข้าวยังคะ
ซึ่งแน่นอนนะคะทุกคนว่าความเป็นห่วงของโชแชงก็ส่งผลไปให้พี่ชินได้รับรู้ค่ะพี่ชินตอบกลับมาว่ากินแล้วโชแชงก็หายห่วงนะคะแล้วเราก็จากกันไปด้วยเสียงหัวเราะและตุ๊กตากระต่ายนะคะนี่ เขินจังขอบคุณพี่ชินที่ตอบกลับด้วยนะคะโชแชงหัวใจพี่ชินต่อไปนะคะเป็นยูทูบเบอร์120,000 sub นั่นก็คือคุณตาต้าเองช่องนี้นะคะทุกคนเย่พี่ต้าเนี่ยเป็นพี่ที่ดีมากนะคะแล้วก็เสียงหล่อมากด้วยเช่นกันโชแชงอยากให้ทุกคนได้ฟังกันก็เลยส่งความเป็นห่วงเป็นใยไปให้พี่ต้าด้วยประโยคว่า
กินข้าวยังคะ
<laughs> กำลังกินครับ
เป็นไงเสียงหล่อไหมทุกคน นั่นแหละพี่ต้าเขาเป็นนักพากย์มากความสามารถนะคะเราก็เลยมาต่อกัน แล้วอาบน้ำหรือยัง
อ๋อไม่อาบครับโตแล้ว
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะว่าคุณเริ่มไม่อาบน้ำตอนไหน ก็นี่นะคะก็คือความลับของช่อง ตาต้าเองนะคะทุกคนซึ่งพี่ต้าอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้ความลับนั้นได้เผยแพร่สู่สาธารณชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ต้าก็ได้ทำการคาบุยไปนะคะทุกคนโชแชงประทับใจเสียงพี่ต้ามากเลยอะขอบคุณที่ตอบกลับนะคะแล้วก็
เรียกไม่ติดตามกับกูอีแจง
ขอโทษนะคะพี่ต้า แน่นอนนะคะทุกคนว่าเหยื่อ
พี่โชเชงติดตามผมกลับหน่อย
ผู้โชคดีของโชแชงนะคะไม่เคยมีใครธรรมดาค่ะเพราะฉะนั้นคนนี้ก็เช่นกันขอแนะนำให้รู้จักพี่เวฟนะคะเจ้าของช่อง TikTok ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ
โอ้ไม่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 
คนรู้ใจคนดูอนิเมะด้วยกันนะคะ
ดาสันดาสะ
ก็โชแชงนะคะก็คาดหวัง react แบบ
บา
พ่อหนุ่มหน้ามนคนเรียบร้อยจากพี่เวฟนะคะโชแชงก็เลยทักไปด้วยประโยคยอดฮิตว่า
โก บากุโกบากุโกะ มีอะไรบ้างเนี่ย
กินข้าวยังคะ
และคำตอบที่ได้รับกลับมานะคะเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดค่ะและโชแชงก็ไม่รู้เลยว่าคำตอบนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม
กินแล้วครับ
กินข้าวยังคะ
พี่ตื่นแล้ว
กินอะไรคะ
น้ำส้มหวานมากครับ
คาราซุโนะกับเนโกมะใครจะชนะคะ
ฉันสอบเข้าหน่วยพิฆาตอสูรได้แล้ว
แล้วเธอเป็นเจ้าหญิงแบบไหนหรอคะ
เจ้าหญิงมิตรภาพ เจ้าหญิงสวายไรสปาเคิลและผองเพื่อน
นายเองก็เป็นได้นะฮีโร่นะ
อิตาโดริจะชนะครับ
เราก็จบกันด้วยเสียงหัวเราะเช่นเคยนะคะก็ขอขอบคุณพี่เวฟที่ช่วย พี่ซันกานั่นเองค่ะนี่นะคะก็มีทั้ง YouTube ทั้ง TikTok เลยเนาะทุกคน
อืม
น่ารักจัง มีเบอร์ไหมอะ
ก็มีบ้างเวลาแบบนอนน้อย
พี่ซันเนี่ยสำหรับโชแชงก็คือค่อนข้างจะสนิทกันเพราะเขาเป็นพี่สาวในวงการคอสเนาะถ้าสมมติโชแชงทักไปเดี๋ยวพี่ซันต้องรู้ว่าแบบมันต้องมีอะไรแน่ๆซึ่งโชแชงเนี่ยก็บังเอิญไปเจอคลิปคลิปหนึ่งพอดีซึ่งก็เป็นคลิปที่น้องตัดให้พี่ซันนะคะนี่คลิปนี้เลยก็ขอขอบคุณน้องที่ตัดคลิปนี้ด้วยนะคะนี่แล้วเราก็มาเริ่มแผนการของเรากันเลยค่ะทุกคน
กินข้าวยังคะ
เราก็เลยส่งไปอีกรอบให้พี่ซันจดจำยิ่งกว่าเดิมนะคะนี่มา
กินข้าวยังคะ
แล้วพี่ซันก็ส่งสติกเกอร์มาแบบนี้นะคะทุกคน ก็น่าจะหลอกหลอนพี่ซันไปอีกค่อนข้างยาวนะคะแล้วเราก็จากกันไปด้วยเสียงหัวเราะค่ะแน่นอนว่าพีคแค่นี้ไม่พอเพราะเรายังมีคนเจ๋งๆที่รอปลดล็อกอีกเยอะและคนนี้นะคะก็คือพี่ตั๊กนั่นเองนี่นะคะก็คือช่องทางของพี่ตั๊กเนาะช่องทางการชมผลงานซึ่งพี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่งานดีมากนะคะแล้วก็เป็นสาวหวาน
เฮ้ยว่าไงน้องสาว
ช่วยแม่เปิดร้านใหม่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
พวกพี่ขอเป็นลูกค้าคนแรกได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เย้ ว่าแต่น้องสาวขายอะไรจ๊ะเนี่ย
โลงศพ
โชแชงก็อยากได้ react แบบหวานๆเนาะแต่พอทักไปค่ะโชแชงก็ได้ react ที่ไม่คาดคิดกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคนมาเริ่มที่ประโยคยอดฮิตกันเลย
กินข้าวยังคะ
เรายิ้มอยู่นี่มันอะไรกัน ตอนแรกอะโชแชงดีใจมากเลยนะที่พี่ตักยิ้มแบบกับมุกของโชแชงเพราะโชแชงอยากส่งความสุขให้คนอื่นนะคะแล้วโชแชงก็ได้ยินเสียงคำ <laughs> ของพี่ตักมาโชแชงก็หยุดขำไม่ได้
โจแจติดตามฉันกลับได้ไหม
ไม่ยังรอให้ลองให้รู้จะไปสุดทางให้ใครได้อยู่ กดซ้ำๆเลือกทำสิ่งใด
อย่านะ เดี๋ยวคลิปฉันติดเหลืองนะไม่เอานะ
อย่างใจ
คนแอดคนที่เขากำลังมีแฟน
เธอบอกว่า
จริงเหรอจริงเหรอ แต่แบบไม่ เห็นไหมคนนี้มันติดกูติดตามเขาแต่เขาไม่ติดตามกูเลย พี่นิด
เมื่อมีคนกดเครื่องบินให้ในรอบ2 เดือน โอ้โห2 ลำเลย
ว่าด้วยเรื่องวันนี้ได้มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นและไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวของฉัน ทุกคนเคยเห็นเหตุการณ์ที่แบบว่าผู้ชายตีกันแย่งผู้หญิงและผู้หญิงตบกันแย่งผู้ชายไหมคะมันเป็นเหตุการณ์ที่ซอไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนสวยอย่างซอซอคิดมาตลอดว่าความสวย
พี่ตูนคะทำ
จริงหรอกขอรับพี่ตูนในติดตาม
คลิปให้ตัดต่อหน่อยค่ะ พี่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยพวกแกดูว่างกันเนาะ ขอตัดต่อกันบ่อยๆ จากที่พวกแกลองฝึกกันมาหลาย EP แล้ว พี่สังเกตว่าพวกแกชอบตัดอะไรตึงๆกันใช่ไหมะเพราะฉะนั้นโจทย์ในวันนี้ก็เอาใจสายตึงอีกแล้วค่ะทุกคน พี่ตูนจะแสดง เป็นสาวน้อยสองร่างเดิมทีเธอเป็นสาวน้อยแสนธรรมดา
ใช่
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram. Odlecieć sam w krainę zapomnienia. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
ภาษาไม่รู้
Odlecieć sam w krainę zapomnienia. Tylko jedno w głowie mam,
ฮะ กินแล้ว
koksu 5 gram.
ข้าวมันไก่ ตา แป๊บนึง
Tylko jedno w głowie, tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram. Odlecieć sam w krainę zapomnienia. Tylko
กูยังไม่ทำ mission เลย กินเลย น้ำขวาน ยัง
พรุ่งนี้
หืม
พรุ่งนี้ไปหรือเปล่า
ไปไหน
ไปโรงเรียน
วันที่15ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
วันที่15
บอกว่าพรุ่งนี้วันที่15
เหรอ
ไปถามว่าวันนี้ไปโรงเรียนเปล่า
ไม่รู้ ตามที่ครูจะบอก
เหรอ
นั่งวีบ้านฉันอยู่หน้าตึกบิ๊กอีทแคปชั่นกูชอบมาก <laughs> โอ้คำยาวมากต้องชอบตามมาละไหน เป็นเหมือนอารมณ์ของพิเศษจากโดราเอมอนครับผมฮะมาดูกันทีละอันครับผม มา รับไปยาแก้สันดานหมา
มีด้วยเหรอวะยาแก้สันดานหมา
ฮะ
มันมีด้วยเหรอวะสิ่ง
เหรอไม่ให้ตาชื่นใจใช่ไหม
ตูดมึก
โอ้โห
กูว่าใครบ้านบึ้มวะ <laughs> ระเบิดดังจัง
เหรอ เหรอ
สวัสดีนะครับอย่าลืมกันไลค์กันแชร์กันซับสไครต์และกดกระดิ่งเพื่อให้คลิปใหม่ๆเลยนะจ๊ะแล้ว ถ้าใครติดตามผมใน TikTok ก็อย่าลืมกดใจแล้วก็กดติดตามกูด้วย พี่โกเมนพี่เจนพี่โจแชงพี่นิดและใครก็ได้ที่กูติดตามอยู่มึงติดตามกูด้วย บายตูดบึก